วิธีนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วก็ ลูกค้าคนรักคู่ครองแฟนรวมถึงเรื่องของ คนหมู่มากเข้ามาเช่นเจ้านายรักอะไรประมาณนี้คือการใช้ตัวเลขครับตัวเลขที่กลุ่มที่ดีที่สุดนะครับในการที่เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเพิ่มลูกค้าเพิ่มธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่การพบปะผู้คนนะฮะหรือการเจรจาค้าขายนั่นแล้วก็เสน่ห์ในตัวด้วยนั่นคือกลุ่มตัวเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งเขาเรียกว่าเลขคู่มิตรนะฮะ สองสี่สี่สอง สามหกหกสาม เจ็ดแปดแปดเจ็ดเลขกลุ่มนี้คืออะไรครับความหมายก็คือว่าเป็นเลขคู่มิตร เลขคู่มิตรก็ไม่ใช่เลขคู่เงินนะฮะเขาเรียกว่าเลขคู่มิตรเลขคู่มิตรนี่คืออะไรครับเลขคู่มิตรก็คือจะเขาเรียกว่า มีมิตรมากมีเพิ่มมากเช่นบางครั้งบางคนในเบอร์โทรศัพท์นะยกตัวอย่างนะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองสี่สี่สองสมสมมุติว่าอย่างนี้นะฮะสามหกหกสาม เจ็ดแปดแปดเจ็ดเลขเรียกว่าเลขคู่มิตรแล้วเติมยังไงวิธีเติมก็คือมีเช่นว่ามีเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่านะอยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรือว่าหนึ่งห้าสี่สองอย่างนี้ใช่ไหมฮะสามหกอย่างนี้ติดกันอย่างเงี้ยอันนี้เรามิตรเยอะเช่นว่ามีเลขคู่มิตรอย่างน้อยสองชุดอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ยกตัวอย่างเช่นสามหกสองสี่อย่างนี้ฮะมีสองชุดแล้วนะฮะมีสามก็หกแล้วแล้วก็สองก็สี่ด้วยเขาเรียกว่าวิธีหนึ่งวิธีการเติมเพื่อนหรือคู่มิตรนะครับในการทำค้าขายเจรจาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนึงนะฮะที่ทุกคนอยากรู้นะครับก็อันนี้ก็นี่ฮะที่อาจารย์ที่เติมอยู่ทุกวันนี้นะอาจารย์ก็มีพกอยู่ติดเนื้อติดตัวอยู่ตลอดเวลาใครมาทักทายแล้วเจออาจารย์แน่นอนครับนั่นคือเรื่องของสาริกาลิ้นทองนะครับสาริกาลิ้นทองในความเชื่อของโบราณนะครับเขาก็บอกว่าและก็น้ำมันว่านเมตตามหานิยมนะฮะนี่ฮะด้านหลังของอาจารย์จะเป็นสวนเห็นไหมฮะสวนเนี่ยจะปลูกไว้เยอะมากนะครับเป็นว่านเมตตานะมหานิยมอันนี้ก็ความเชื่อสมัยโบราณโบราณแต่หนึ่งอันนี้อาจารย์จะขาดไม่ได้เลยคืออันนี้สุดยอดครับสาริกาลิ้นทองปลุกเสกนะฮะเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็จะพกติดเนื้อติดตัวไปไหนก็จะตลอดเวลานะครับคือของอาจารย์นะฮะส่วนน้ำมันก็อาจารย์จะทากระเป๋าสตางค์มั่งทาแตะแต้มตรงนี้บ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับไปทางว่าความมั่นใจนะครับเอาแล้วนะครับการเพิ่มมิตรมีสองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือใช้เรื่องของสาริกาลิ้นทองเรียกคนเรียกเพื่อนอันนึงก็คือตัวเลขเข้ามาเสริมและที่ที่สุดตัวเราเป็นการเจรจาต้องพูดนะครับและยิ้มให้บ่อยนั่นคือความหมายของความโชคดีมาสู่ตัวเราไม่ใช่หน้างอคอหักปากห้อยทั้งวันแล้วก็ไม่ไหวนะครับมันต้องยิ้มนะครับหนึ่งครั้งดีกว่าไม่ยิ้มเลยเชื่อผมครับนั่นคือรอยยิ้มเรียกทรัพย์และเรียกเพื่อนได้ดีที่สุดทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์อย่าลืมเข้าจะกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมมีคลิปดีๆอื่นๆอีกนะครับนะฮะแล้วก็มีช่วงไลฟ์สดด้วยจะได้เจอกันช่วงไลฟ์สดถามตอบฟรีในเรื่องเบอร์โทรศัพท์เรื่องฮวงจุ้ยบ้านอะไรเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะมีให้วันนี้ไปแล้วครับทุกคนครับอย่าลืมนะครับเรื่องเบอร์โทรวางใจผมอาจารย์โรจน์สวัสดีครับ